ก็สัมมาฝึกฝนวิทยายุทธนั่นล่ะไปเข้าบำเพ็ญเพียรนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่เข้าพรรษานั่งไปนั่งเอาน้ำเพิ่นล่ะขอนั่งน้ำเพิ่นน้ำปู่น้ำย่าเพิ่นล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พ่อเอ้ยแม่เอ้ยปู่ลูกหลานฤาษีสิขอไปสร้าง พญานาคสร้างวัดสร้างวัดว่าลามน้ำเด้อซั่นขอให้เด้อซั่น
ค่ะ
ไปนั่งแล้วนะโอ้ตัวแดงจริงครึ่งพุ่นนี่
โอ้ตัวสีแดงจึ่งคื่งเลยบ่ค่ะปู่
แม่นแม่นแม่น ช็อตนี่งวดนี้16กันยายนนี่ผู้ใดพลาดเสียใจไปอีกโดนเด้
โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปู่หวัดดีจ้า
สวัสดีอยู่ดีมีแรงเด้อแฟน FC กันสุขุสุขคน หายหน้าหายตาไปโดนแล้วเป็นปีกว่าพุ่นละปู่บ่ได้มาออกคลิป
ค่ะ
มื้อนี้จากลูกสาวลา
ของ
นางฟ้ามลทกาญมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเพิ่นเป็นนอกมาคือใดผู้นี้งามกว่าเก่าแม่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs>
คือเก่าล่ะค่ะปู่
อันนั้นโดนมาหาปู่ทีนึงปู่สิให้โชคให้ลาภดอกบ่ได้น้อยก็ได้หลายแม่นมื้อนี้บังเอิญมาพ้อกัน
แต่มื้อนี้บังเอิญมาพ้อเนาะค่ะปู่ ค่ะ
มื้อนี้ปู่ก็บ่ได้ไปทาง อำเภอพิบูลรักษ์โดนแล้วมันก็ยากนำสร้างพญานาคอยู่แถวๆจังหวัดเลยอยู่
อ๋อปู่สร้างพญานาคบ่ค่ะ
แม่นแม่นหยังสร้างถึงวัดป่าเพิ่นพุ่นล่ะใกล้สิแล้วแล้วล่ะสี่องค์บ่
อ๋อ
อันนี้ก็ รู้สึกว่า ก็สัมมาฝึกฝนวิทยายุทธนั่นล่ะไปเข้าบำเพ็ญเพียรนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่เข้าพรรษาก็เลยไปทางไหนบ่ได้มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา
ค่ะ
ปู่ก็ มาก็ได้ไปนั่งอยู่ทางพุ่นละ ทางบุรีรัมย์ทางสุรินทร์พุ่นละ
อ๋อแต่ว่าปู่ไปขออยู่ทางอัน
ไปนั่ง แม่นแม่นทางเรือโบราณพุ่นละ
บุรีรัมย์ อ๋ออยู่เรือโบราณแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น ขอทางเรือโบราณมาได้พุ่นละคือว่า สิเป็นของขวัญกำนันนี่กับพี่กับน้องกับแฟน FC ทั่วประเทศนี่แหละ
ที่บ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะ
ให้ แม่นให้เป็นรางวัลพร้อม
แต่ว่างวดนี้ปู่เป็นบุญข้าวสากเด้อจ้ะ
ฮะ บุญก่อสร้างให้แล้วก็พอได้เงินซื้อใส่บุญก่อสร้างนี่แหละ
เพราะว่าบุญข้าวสากวันที่17 10 16รับเงิน
16รับเงิน17ก็ไปซื้อทำบุญพอดี
ทำบุญ โอ้เป็นโอกาสดีแล้วมื้อนี้ก็บ่ได้นัดหมายกับปู่ด้วยค่ะ
แม่น บ่ได้นัดหมายพร้อมมาพ้อกันโดยบังเอิญมื้อนี้
ค่ะ
ก็ ไปนั่งมาแต่พุ่นก็ได้3ตัวงามๆเลขก็ได้
อืมไปซื้อบ่ค่ะปู่ไปนั่ง
แม่นแม่นไปนั่งเอาน้ำเพิ่นล่ะขอนั่งน้ำเพิ่นน้ำปู่น้ำย่าเพิ่นล่ะ
อื ม ค่ะ
พ่อเอ้ยแม่เอ้ยปู่ลูกหลานฤาษีสิขอไปสร้าง พญานาคสร้างวัดสร้างวัดว่าลามน้ำเด้อซั่นขอให้เด้อซั่น
ค่ะ
ไปนั่งแล้วนะโอ้ตัวแดงจริงครึ่งพุ่นนี่
โอ้ตัวสีแดงจึ่งคื่งเลยบ่ค่ะปู่
แม่นแม่นแม่น ช็อตนี่งวดนี้16กันยายนนี่ผู้ใดพลาดเสียใจไปอีกโดนเด้
โอ้
ส่วนจะได้พ้อเที่ยนึงโดนๆโดนๆมาพ้อกันเที่ยนึงแม่นโดนปีกว่าแล้วเนาะบ่ได้พ้อกัน
เอ๊ะ แต่ว่าโดนอีหลีเนาะค่ะปู่ ค่ะ
คิดฮอดแฟนที่ลูกหลานสุขุทุกคนอยู่ดอก ได้เลข3ตัวนี่ให้เป็นแนวทางเนาะ3ตัวเด็ดๆก็คือ753
753
แม่นแม่น2ตัวเน้นๆก็คือ24
24
แม่น24มันนี่ก็ เรียกตัวกันก็มี95กับ62ตัวกันมันเด้อ
ค่ะ
95กับ 62สามตัวนั้น753สองตัวเน้นๆก็คือ24ตัวกันสำรองมันนั่นก็คือ95กับ62 โดนๆนานๆที่
ค่ะ แต่ว่า ค่ะ
ปู่ฤาษีอินดำได้มาพบพ้อกับพี่กับน้องได้ปีกว่าแล้ว เป็นรางวัลนำใจเล็กๆน้อยๆจากปู่อินดำให้ลูกให้หลาน ข้าได้มีโชคมีลาภนำกันข้าได้สร้างบุญสร้างกุศลช่วงบุญข้าวสากนี่ ก็พอได้ซื้อสิ่งซื้อของไปวัดไปว่าไปกินไปท่านเพราะเราได้บุญได้กุศลได้บารมีเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะกับพี่กับน้อง ปู่คิดว่าคันบ่เข้าหน่อยก็คงสิเข้าหลายให้ลูกให้หลานอยู่ดอกอันนี้ปู่เพียงแต่ว่าให้เป็นแนวทางคันผู้ใดมักลูกหลานจังค่อยเอาเด้อผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านแต่ว่าคันผู้ใดมักแห้งๆก็จัดให้หนักๆไปเลย
โอ้
โดนๆนานๆที่ ปีนี้ ทั้งปีปู่บ่เคยไปนั่งแล้วก็บ่เคยให้ปู่ให้พิเศษสำหรับแฟน FC ทั่วประเทศไทยทั่วโลกก็ให้มีโชคมีลาภ
ค่ะ
กันสุผู้สุคนโดยเฉพาะมื้อนี้มีช่อง มลทกาญพารวยแล้วก็แม่หยังก็
แม่นวล
แม่นวลพารวยบ่
จ้า
แม่นวลพารวยมีแต่ผู้จบๆงามทั้งนั้นกันพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องอย่าเบิ่ง ซื่อๆอย่ากดเลื่อนผ่านเบิ่งให้มันจบคลิปแล้วสิมีคลิปช็อตเด็ดๆช็อตสุดท้ายของคลิปให้พี่ให้น้องกันได้เบิ่ง ให้พี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ ให้มีโชคมีลาภ ให้มีอำนาจและวาสนาปู่ขอดลบันดาลในพระคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงคุ้มครองพี่น้องจงปกปักรักษาหายโรคหายเจ็บหายป่วยหายไข้หายจนอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ร่ำรวยสุผู้สุคนสิ่งใดที่พี่น้องได้ทำมาแต่ชาติปางก่อนและชาตินี้และชาติหน้าและในอนาคตและปัจจุบันก็จง อำนวยบุญผลบุญบารมีทั้งหลายจงค้ำจงคุ้นจงหนุนจงสู้ลูกหลานก็ให้มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้ ก็เพียงจบเพียงส่ำนี้หมายเหตุอย่าลืมเด้อพี่น้องลูกหลาน753
แดงจึ่งคื่งเลยบ่ครับปู่
แดงจริงเคืองเลยเน้นๆ2ตัวก็คือ24ตัวกันมันสำรองก็คือ95กับ 62โดยเฉพาะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ผู้ใดมักก็จัดหนักๆไปคันผู้บ่มักก็ค่อยๆเล่นเอาเด้อค่อยเล่นค่อยไปค่อยแปลงเพิ่นว่าค่อยๆหาค่อยๆแกะค่อยๆให้มันจะได้ตอนขั้นดอกเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาเพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ปู่ฤาษีอินดำขอกล่าวคำว่าสวัสดีอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อสา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ธุ
ปู่สวัสดีค่ะ
ค่ะปู่สวัสดีค่ะ